สวัสดีครับวันนี้โม Channel นะคะวันนี้อยู่ในเกม Terramon นะหรือว่า Terramon ก็ไม่รู้ ก็ไม่แน่ใจ แต่มันก็เป็นหนูก็เคยเล่นมาแล้วแหละ มันก็เรียกว่าเป็นเกมแนวนี้นะ โอ้สามสิบน่าสนใจดีนี่ สปีด สปี สปีดีรูนิส ชื่ออ่านยากกันนะ ส่วนใหญ่ เกมเนี้ยโอ้ free หนึ่งร้อย free เย่ก็ทีมนี้แนะนำนะถ้าใครมีเหมือนผมอย่างนี้ควรจัดนะ อันนี้ผมหนึ่งร้อย Robux มานิดหนึ่งแฮ่ๆผมได้อะไรใหม่มานี่ไงตับเกตก่อนตังผมมีเยอะ เดี๋ยวนี้ก็ฟาร์มตังอย่างเดียวยากนะเออกดสแปมเร็วเกินก็ไม่ได้นะ ได้แล้วกดสแปมรัวๆนะ มันน่าได้มีก็กดได้เลย เลือดเยอะมีสองตัวด้วย มันก็คือแตกต่างจาก เดี๋ยว อันนี้สปูเดอร์ สปูเดอร์อีสกิลเฟโล <laughs> น่ารักเหรอตัวใหญ่เนี่ย เลือดหกร้อยหกสิบเจ็ด damage สามร้อยแปดสิบแปด แล้วตัวนี้อะเลือดหกร้อยสี่สิบห้า damage หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหมือนน่าจะดีเท่าๆกันเลยแหละ damage น้อยกว่านิดนึงต้องควรเอาตัวออก อันนี้มีประโยชน์มากเพราะมันตีตัวตัวแอร์ได้นะครับ อยากรู้ตัวเนี้ยกราวบวกแอร์เลยเหรอ ใช้สามก็ไม่เยอะเลยนะ ต้องการตัวให้มันตีแอร์บ้างอะอืมเนี่ยมันตีบนอากาศได้ก็คือตัวนี้ตัวเดียวนะ ไม่มีอยู่สองตัวที่ผมมี แล้วก็อันนี้ด้วย skill มีอยู่แค่สาม มีอยู่แค่ เออเอานี้เข้ามานี้เป็นตัวยิงที่ดีนะใช้เยอะดิแล้วมันก็มาเนาะต้องมีตัวยิงมากกว่านี้ตัวพึ่งดีนะ ตัวปูก็ดี เลือดเยอะ damage ก็ใช้ได้ ตัวนี้ก็ดีนะครับ แต่เลือดเยอะแต่ damage น้อยก็จริงแต่เลือดเยอะมาก ดีเป็น เอ อี ด้วยผมอยากเอาตัวดีเข้ามาแล้วก็ตัว ตัวที่ยิงบนอากาศได้ตัวนี้เข้ามาหรือว่าสองตัวนี้แหละ อยากเอาตัวนี้เข้ามากับตัวนี้เข้ามา จะตัวไหนออกดี เพิ่งออกก็ได้ เพราะนี้ก็สามเหมือนกัน เก่งก็ได้นะ มันก็หนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เลือดสามร้อยหกสิบสอง ถ้ามีสามตัวก็เก่งกว่าหรือเปล่า ไม่ ผมรู้สึกว่าตัวนี้ดีกว่า Infernet Infernet อ่าฮะ อันที่ผมอยากได้ก็คืออันนี้แหละไฮด้า แต่มันเอายากด้วยนะสิ เฮ้ยคนที่เขาใช้มังกรกันมันก็คือดีนะ นั่นนี่ตัวหน้าปกเกมใช่ไหม ไม่ใช่ ตอนนี้ไงผมอยากได้ตัวเนี้ย เพื่อนมันเขาผมเห็นเพื่อนเขาใช้กันแล้วมันก็ดีด้วยนะ อยากได้ตัวนี้เหมือนกัน มีกี่อันเนี่ย อ๋อ เดี๋ยว เป็นสปอนเหรอ อ๋อ มันจะมีแค่สี่ตัวมาด้านหลัง ถ้าบอกว่าควรเอาคู่กันสินะ เอาอันนี้แล้วก็ไปคู่กับอันนั้น ตัวที่ไม่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้ผมก็คือ ตอนนี้ดีมาก แต่ผมรู้สึกนะ สองตัวนี้แหละ แล้วเอาตัวไหนกันดี โอ้ อาจจะต้องเอาตัวนี้ออก ไม่ใช่ราคาน้อยกว่าอีกนะ ตัวที่ผมจะเข้ามาก็โกงด้วยนะ ก็เก่งกว่าตัวนี้ ใช้ได้เลย โอเค ออก เอานี้เข้ามา มันก็จัดทีมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไปสู้กัน เอฟ อันที่ห้าเพื่อนอยากเล่นไหม ให้หนูเล่นก่อนละกัน มันเป็นกบนะ โปโต อันนี้ไม่ใช่คนจริงนะ ต้องส่งตัวราคาน้อยๆไปหน่อย แต่เป็นกลุ่มแล้วกัน บางกลุ่มก็มีข้อเสีย อ้าว เอ้ยโกง จัดการตัวบินก่อนเลยเพื่อน อินเฟอร์เน็ต จัดการมันให้หมด ก็ดีแหละตัวนี้ แต่เสียดายนิดนึง โอ้ งั้นเอากลับไป อี ตัวเล็กจัด ตัวเล็กจะแข็งยังยังแข็งฮะ อ่า ในทีมผมไม่มีตัว ตี เอ แอล อี เลยนะ ต้องรีบจัดการแล้วว่า ตัวนี้โกงมาก ผมก็อยากได้อะ ก็ยังโกงไม่นะ ต้องออกก่อน ต้องหาตัวที่ยิงบนท้องฟ้าได้ตัวนี้ อืม โอเค แปะแปะ เนี่ยเราเอาพวกนี้ทั้งหมดมาควบคู่กันนะ ผมต้องรอให้มันสองนาทีก่อน อืม เป็นไง โดนตัวเล็กสอง โดนตัวเล็กแค่ตัวเดียวยิง เจ็บไหมล่ะ โอ้ย เฟอร์เนนมาดีกว่า กัด กัด เรียบร้อย ไปเลยเฟอร์เนน โกงแฮะ ขนาดดัมมี่ยังตีไม่ได้ เอฟเฟอร์เนนผมขอบอกนะ เอ็มผมเพิ่งรู้นะ เอฟเฟอร์เนนเหมาะสำหรับ สำหรับตัวที่มัน โอ้ คุณสองสำหรับตัวที่มันแบบยิงแค่ตัวบนพื้นก็คือดัมมี่ตัวนั้นแหละ เขาก็เอามาเยอะเลยผมก็ไม่น่ารอด เอาตัวอึดกันไว้ก่อน เออตัวนี้มา ผมค่อยเอาตัวนี้มา เออ อืม อืม ตัวบินอีกแล้วอ่ะ ตัวบินเยอะจัง ไม่ ตัวบินเยอะเกิน อินเฟอร์เนนจัดการดัมมี่ตัวนี้ เรียบร้อย โอ้ไม่ เออ เรียบร้อย เอาตัวนี้มา แล้วก็เอาน้องหมามา แล้วก็เอาตัวใหญ่ เพื่อจัดการ โอ้ ทำไมชอบเอาตัวที่มันบินได้มาเยอะจุง โอ้ คุณสามแล้วผมก็จะได้วางตัวทีมผมสักที อย่างแรกผมวางตัวนี้ก่อนเลย แล้วก็วางตัวนี้ วางตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ โอเค ทีมผมมาแล้ว ทีมที่น่าจะมีโอกาสชนะทุกตัว แต่ถ้าไม่มีดัมมี่อยู่แล้วกัน ไม่ทีมนี้โหดนะ สู้ได้ โอ้ไม่นะ ตัวทีมผมตายหมดแน่ นั่นเรียบร้อย ต้องเอาตัวมาแทงก่อน แทงกี้ แทงกี้ อินเฟอร์เนนต์มา อินเฟอร์เนนต์ผมพูดผิดตลอดเลย ยิงดราก้อน ยิงมังกร งั้นผมจัดการดัมมี่ให้ เรียบร้อยดัมมี่ อืม เอ มีไปไหน ตัวยิงสู้กับตัวยิง ทีมผมเก่งกว่าอยู่แล้ว เวลหก ไม่ เออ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 กลุ่มแมงมุมสู้กับกลุ่มแมงมุมแล้วกัน กลุ่มแมงมุมผมเก่งกว่าเพราะเวลหก นี่ก็มีเยอะกว่าด้วย ก็รีบจัดการเร็วรีบจัดการ อะไรฮะ ตัวบินได้อีกแล้วเหรอ มา จัดการไว้ก็ดี จะช่วยใครก็ได้ช่วยจัดการตัวบินนี้นะโอ๊ยตัวเนี้ย ออกไป เลือดเหลือแค่กระจิตลิด อืม อืมต้องวางทีมผมแล้ว ทีม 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 ไม่รอดเลย มีตัวบินมา ถ้าบทนี้ไว้สับตัวดัมมี่แล้วกัน ดัมมี่อย่างโกงอ่ะ เนี่ยดัมมี่ อ่ะฮะ มานาเต็มแล้ววางตัวใหญ่ วางน้องหมา ผมไม่ชอบตัวบินมาก ผมต้องฆ่าตัวบินทุกตัวเอิร์ธ อืม อินเฟอร์เนนต์ โอเค ไหว ผมเริ่มโจมตีได้แล้ว ชนะ ไม่แล้วทีมผมตุยหมดแล้ว เอื้อ ตุยหมดเลย ตัวบินเยอะจัง อืม ได้ไหม เข้ามา เข้ามา ยิงมังกรก่อน มังกร damage แรง เออ ต้องเอาตัวป้องกันหน่อย หมาช่วยป้องกันแล้วอินเฟอร์เนนต์มา แมงมุมสู้กับแมงมุมแล้วกัน อืม ดูกันว่าใครจะชนะ ชนะแล้ว ดัมมี่ อีกแล้ว ดัมมี่ผมต้องเรียก อินเฟอร์เนนต์ อินเฟอร์เนนต์มาแล้วกัน เอ่อ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สู้กับตัวใหญ่ อีกแล้ว อืม แบทเปอโรนี่ โอ้ แล้วเหรอ อินเฟอร์เนนต์ผมก็ใกล้แล้ว ไปแทงหน่อย มาต้องวาง อินเฟอร์เนนต์ผมของผมแหละ ตัวที่โกงสำหรับดัมมี่ไม่สุด ไม่ โอ้ น่าจะสู้ไหวนะ ไม่ไหว จัดการ อืม กัดมัน อืม ไม่ชอบตัวบินได้อย่างแรงเลย เออตัวตัวเล็กสู้กับตัวเล็กมาถึงเวลาตัวเล็กสู้กับตัวเล็ก ทีมผมแพ้เหรอ โอ้ ชนะ ต้องอินเฟอร์เนนต์มาแล้วแหละ อินเฟอร์เนนต์โกงสับดัมมี่มาก อย่าเพิ่งตุยแล้วกัน แล้วเขาก็ตุยแล้ว สปูดี้ส โอ้ตัวนั้นเก่งกว่าแฮะ ต้องทำ damage ใส่บ้านบ้าง มันเป็นแค่ตัวแท้งแล้วกัน แต่แท้งไม่ได้หรอก ถ้าบ้านโดน damage บ้างก็จะส่งมาเยอะมากอะ ส่งมาเป็นสิบล้านตัวเลยอะ โจมตีมัน อินเฟอร์เนสสองตัว แมมมุม ได้แล้ว รอบสุดท้าย ตัวผมยังไหวอยู่ โอ้ ตานี้ยาก ยากขึ้นเยอะ จัดการไว้ เออ สู้บ้านมันไว้ โอ้ ไม่นะ เดี๋ยวนี่มาแล้วกัน ตัวนี้นะแพ้ตัวเบบี้ทั้งหลายตัวนี่ เบบี้ทั้งหลายตัวชนะตัวใหญ่นี่นะ เพราะกัดกันเยอะมาก ตัวยิงมา ตัวปกป้องมา แล้วก็ระเบิด อี อินเฟอร์เนนน่าจะสู้ไหว อินเฟอร์เนนช่วยหน่อย ตี ชนะ เจ็บตัวใหญ่มาทุกที เขาจะเอาตัว ตัวที่แบบบินได้มาทุกที ไม่รอดหรอก รีบจัดการเร็วก่อนที่จะมีแต้มเพื่อจะเสกตัวเพิ่ม งั้นผมยิงไปแล้วกัน อืม ถ้าได้ร้อยกว่าก็ถือว่าดี ชนะ นี่ โอ้โปโตโกงแฮะ มีตัวดีดี โอ้ ฟอสเพก เทเลอร์พาส เทเลอร์พาส วอต คืออะไร โอ้ my god มันก็ดีแหละ แต่มันดูดีไม่เท่าด้านล่างนะ ดีมากแหละ นี่อะไรอ่ะ โอ้ผมก็ต้อง อันนี้ก็เอาไม่ได้อยู่ดี มันก็ต้องเอาเจมอยู่แล้ว โอ้ผมจะเลือกตัวไหนดีเนี่ยระหว่างสองตัวเนี้ย นี้ต้องการแล้วมันจะ season ออก ออก three to November two ใกล้จบแล้วดิ Season reset in nine day โอ้ไม่ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ วันนี้อะไรเนี่ยผมอยากรู้ อ๋อ แอร์ชาร์จ อืม โอ้ โอ้ มันดาเมจแล้วก็ฟรีซทำให้ไม่ขยับด้วยนะ โอ้ my god มีแต่ตัวอืมฟรีซอ้าเก็บฟรีซเถอะจะไง เออเดี๋ยวเยอะก่อน จะให้เอามาผมก็จะได้เลือกตัวได้ มาเลย มาเร็ว รีบเอาตัวมา เอาตัวมาสิ ไม่เอามาก็ยิงแหละ อืม ถ้างั้นถ้าเขาไม่เอาตัวมาผมก็เอาตัวมาก็ได้ ต้องตัวยิงไว้ด้วย โอ้ มีแค่สองตัวนี้เหรอเพื่อน เพื่อนไม่เอาตัวอื่นมาบ้างเลยอะ โอ้ โอ้ ช้ากว่าเดิมอีก ต้องรีบส่งตัวไปช่วย ส่งตัวไปช่วยแล้ว กำลังเสริมมาแล้ว เออ ตี รอบนึงได้โปรด อีกรอบนึงก็ได้ ถ้า ถ้าตีไหว โอ้ อืม ผมก็ตีช้าอยู่แล้ว แต่ก็ตีช้ากว่าเดิม ด่านแรกชนะ แล้วนั่นอะไรเนี่ย เออ เฮ้ย ตัวผมยังไหวกันอีกเหรอเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย มีอีกตัวหนึ่ง โอ้ แมวสองตัวสู้กับตัวเดียวชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ได้มาอย่างแรง เรียบร้อย มาในกรีคูณสองแล้ว สปอร์มาตัวหนึ่ง ตอนแรกก็คูลดาวช้าอยู่แล้ว ทำให้มันช้าลงได้ไหมเพื่อน มันก็ช้าอยู่แล้วอ่ะ ตอนสปอนนั่นเป็นช่วงที่ดีมากในการโจมตี อะไรอีก หยุดสโลว์สักที มันมีแค่สาม มันมีแค่ห้าตัวนี้นะ ไม่มีแล้วนอกเหนือนั้นนะ โอ้ ไม่ โอ้ แต่ตายเลย ตุยเลย ง่ายจุง ก็นึกว่าจะยากกว่านี้ตัวนั้น <laughs> ลืมไปเลือดน้อยมาก ผมเคยดูไปแล้ว เลือดอย่างน้อย ไม่ ไม่ เจอตัวบินเข้าไปหน่อย ตัวบินก็สู้ไม่รอดใช่ไหม มานาคุณหลาย เอาตัวสปูดิสมา แล้วก็ตัวแคลปมา แล้วก็ตัวยิงมา แล้วก็ตัวอินฟินิตมา แร่เราก็จะยิงไปที่ตรงนั้น แร่เราก็จะวางตัวนี้ แล้วก็จะวางตัวนี้ ตี ป้องกันไว้ ตัวนี้ damage แรง เออ ดี อีกรอบ สี่ร้อย กว่าใช่ไหม ถ้าสามร้อยกว่าก็ไม่รู้ ช้ากว่าเดิมอีก อีกแค่สองรอบชนะแล้วผม ให้ยืนรอก็ได้ ชนะ สปูดี้มา อืม สปูดี้สามตัว ยังไม่ทันได้เกิดด้วยซ้ำ อันแรกเสร็จ อึ๊บ ตรงนั้น แล้วเธอแล้วพาสองนี้ก็ยังไม่ได้เลย เลือกตัวไหนเหรอ ไม่ อ่า นี้เป็นตาท้ายแล้วกัน ก็นานแหละคลิป เอาให้ผมรีบทำแล้วกัน อืมเลือกตัวไหนดี โอ้ my god อย่าสตัน สตันอย่างแรง หมาสู้กับหมา มาดูซิหมาใครจะชนะ โอ้ หมา หมา หมาฝั่งนั้นชนะแน่ เพราะได้โจมตีก่อน แล้วก็มีสตันเยอะจัด จก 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 เดี๋ยวต่อไปก็อินเฟอร์เนส อย่าวางระเบิดมาได้โปรด มันน่าเบื่อ ไม่ นั่นก็ยิงบุ้มไปก่อน เย้ ไม่ชอบตัวระเบิดอย่างยิ่งเลย เอาตัวนี้ไปกิน อย่าเอาบ้านสิ อืม ต้องการไซคลอปอะ มันเป็นตัวที่ดีมาก แต่ไซคลอปสู้คนเดียวไม่ได้เลยอะ มันก็ไว้หลังๆเลยละกัน อือหือ ยังเอามาใส่บ้านผมอีก แมงมุมสุด damage อย่างแรงไม่ หยุด หยุด สักที โกง อ๋อ แค่ระเบิดปกติก็พอละไหม นั่นแหละเป็นแผนของอ้าย เห็นไหม เป็นไงเจอแผนหน่อย ให้โจมตีตัวที่ damage น้อยกว่า โอ้ เขาก็มีแผนกัน แผนเขาดีกว่าผมด้วย เพราะตัวผม damage มัน เขา slow เขามีแผนที่ดีกว่า เดี๋ยวผมก็ยังมีกำลังเสริม โอ้ my god ตัวพวกนี้มาอีกแล้ว หายแล้ว เสี้ยววิ หาย ต้องการให้ไซคลอปมาอยู่ตรงนี้ มานาคูณสองแล้วผมไหวแน่ ถ้ามานาคูณสองผมไหว โอเค ถึงเวลาให้มันดีขึ้น อือฮึ อินเฟอร์เนสไป อย่าได้ไหมเนี่ย สองตัวเลย โดน slow อีก ตรงผมโดน slow ก็ต้องยิงตัวนี้ไว้เลย อือเรียบร้อย โอ้ my god บิสซาตัวนั้นมาเหรอ ยากแล้ว ต้องไซคลอปมา ตัวเล็กนี่มา ว่าจะไม่ใช่โจมตีแบบ เอ โอ อี ละกัน โอ้ ขอโจมตีแบบ เอ โอ อี แล้วตัวผมไม่น่ารอด ไม่นะ ส่งกำลังเสริมไป ส่งกำลังเสริมป้า กำลังเสริมมุ่งหน้าไป ตัวบินต้องสู้กับตัวบิน โอ้ my god โกงเกิน ผมเอาไม่ได้ ผมจัดการแล้ว โอ้ไม่ บ้านผม บ้านผมเป็นครั้งแรกที่เจ็บมาก บ้านผมเลือด เลือดเริ่มน้อย เอาแมงมุมตัวนี้ไป เออ มา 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 เออ อินฟินิต อินฟินิต <laughs> ยิงตรงนี้ไป อืม รอบสุดท้ายชนะอีกตัวหนึ่งมา เผื่อไม่ชนะ <laughs> เสร็จแล้ว ก็ขอจบคลิปนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมโม channel มากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ